สวัสดีที่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับเกม Konosuba Fantastic Days เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เป็นการอีเวนต์หนอนม่วงชาเขียวนะครับ เป็นหนอนชา ชาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับ เป็นชาม่วงแล้วกันนะ ก็เป็น เป็นหนอนที่พัฒนาการร่างจากเป็นธาตุที่แล้ว ถ้าเป็นหนอนที่แล้วจะเป็นธาตุดินนะครับ เหมือนเป็นธาตุดิน แต่วันนี้เป็นธาตุจะมาอยู่ในธาตุมืดนะครับ เลยเอาทีมแสง มาตบหนอนตัวนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมได้จัดตัวละครมาทั้งหมดสองทีมอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นหลักๆนะ ก็ ทีมแรกก็จะเป็นทีมเน้นกายภาพรัวๆนะครับผม ทีมกายภาพผมพูดเลยว่า โอ้โห แรงไหมนะครับ แรงนิดนึงนะ ก็หนึ่งผมต้องมีตัว buff buff กายภาพ ให้น้องนะครับ แล้วผมก็ลืมไปว่า ผมลืมไปปลดอันนี้ ลืมปลดอันอันบนของน้องนะครับ ลืมปลด skill กายภาพเลย แบบ อ่ะปลดไปเรียบร้อยครับ อ่ะ เริ่มต้นเราต้องใช้ skill นี้ในการตีมันเป็น skill กายภาพ แต่ skill นี้มันแรงกว่า แต่เราเล่น skill กายภาพนะครับ ทีมนี้จะเป็นกายภาพล้วนๆเลยนะครับ ก็อ่ะเรา เรามาเริ่มทีมแรกก่อนเลยนะครับ ทีมแรกก็อธิบายให้สั้นๆนะครับ ก็ ตัวแรกตัวแนวหน้านะครับ จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ น้องเมย์ เพิ่งเปิดได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มันก็เกลือๆแบบโอ้โหเค็มนะครับมิดแต่จะเปิดออกนะครับ ก็เอาน้องเมย์มาเป็นตัวแทงนะครับ เป็นตัวแทงที่ สามารถ ทำสิ่งนี้ได้ครับ มันจะมี passive passive ที่จะเพิ่ม พลังของธาตุแสงอ่ะ มันเพิ่มขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ เลย มันดีมากเลยครับ แล้วก็ หลักเกณฑ์นะครับ น้องมี skill ถ้าน้องเลือดเยอะ น้องจะตีแรงขึ้น แล้วก็ถ้าน้อง น้องมีเพิ่ม buff ด้วยนะครับ เพิ่ม buff ก็จะเน้นเป็นพวก skill เลือดเต็มๆ เพื่อจะได้น้องตีแรง ส่วนตัวเอริกาผมเอามาเพื่อเอามา buff เรื่องด้าน สายกายภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น ออกวาออนเซนเป็นตัวละคร patch เก่าที่สามารถเอามาเล่นได้ เพราะบอสหนอนม่วงนี้มันจะสามารถ มี skill ที่มันติดพิษ ให้กับเราได้นะครับ เลยเราต้องเอาตัวนี้มาลดพิษนะครับเอามา ทำให้พิษออกจากตัวเรา แล้วก็ มันทำดีมาก แล้วหนอนตัวนี้ถ้าเราติดพิษมันจะตี damage ของเราอะแรงขึ้นด้วย ตีทีเดียวแต่ตายเลย ผมต้องเอาตัวละครที่ไม่มีสถานะลบ buff แบบนี้มานะครับ แล้วก็ แถวหลังก็จะเป็นคิสแสงกับดัสแสงนะครับ ก็มาเป็นตัว damage รอง รองรองมาก็คือสองตัวนี้จะเป็นตัวรอง damage นะครับ อ่ะ เราไปเล่นเลยดีกว่า ทีมนี้ก็จะ อ่า พิษเราก็เอาออกครับ เอาออกเลย ทีมนี้จะเป็นทีมตีเร็วนะครับ เน้นตีเร็วพอประมาณ ป๊าบน้ำติดคีครับ เราเพิ่ม buff ให้น้องออกมาเราตีเข้าไปสองหมื่นครับผม เจ้ที่ผมบอกสิ่งเดียวนะครับทำไมผมเอาความมานะครับ สิ่งที่ทำให้อความันอลังการสุดๆ คือ damage ปรับบอลครับ damage หลักๆก็จะเป็นน้องอันนี้นะ น้องอิเม แต่ damage จริงจังคืออควาครับ ทำไมเหรอ ผมพูดให้ฟังทีมนี้มันเป็นทีมอลังการมากเลย ผม สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อย่าลืมสิ่งเดียวครับ ulti มันคือสำคัญในในการปิดปิดเกมได้นะ คือ ulti อควาครับ มันจะแรงมาก และ ulti อความันเป็นสายกายภาพด้วย เลยมันมันทำให้อ่ะแรงมากเลย แรงจริงๆครับ แล้วก็ผมไปอัพความสัมพันธ์ให้มันเป็นเวลสี่เลย มันแรงกว่านี้นะครับ ก็เรียกว่า โอ้โห โอเคเลยนะครับ กับสายนี้มันโอเคนะ มันโอเคมากเลยเวลาเราเล่น ทีมกายภาพทีมนี้ผมว่ามัน work มากเลยในการจัดเมื่อวานผมเกือบจัดไม่ได้เพราะมัน bug ตรงหน้าเมนูตรงเนี้ย เลยเอาแบบนี้เลยดีกว่าอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับแบบทีมกายภาพนะครับ ก็ตัวหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใครเปิดให้น้องเมย์ก็สำหรับน้องเมย์อยู่ tier เอส เอส นะครับ เป็น tier S แล้วก็ Arena tier S นะมันอยู่ tier ต่ำกว่า เอส เอส นะ แต่มันสามารถเล่นได้เหมือนกัน เพราะผมอวยนะครับมันเล่นได้นะครับ ก็ส่วนอันนี้ผมแนะนำเป็นขวดแสงก็ได้นะ เอาไว้ตาม damage แสงแล้วกัน ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะ อ่ะทีมต่อไปเป็นทีมเวทนะเป็นทีมเน้นตีเร็ว ตีเร็วเหมือนกัน แต่มันแรงแรงกว่าทีมนั้นมาก เพราะน้องมันจะมี skill เอรุจะเป็นตัว damage หลักที่เป็นกูดมากเลยสำหรับทีมสายนี้ ยุนยุนก็เหมือนกัน ยุนยุนมา buff ให้เออ่าอาเร อารุเออารุเอนะครับ มันอารุเอเนาะ ก็มาจะ buff ให้อารุเอแข็งแกร่งส่วนแถวหลังก็จะเป็นตัว damage รองเหมือนเดิม ก็หลักๆพูด ง่ายๆนะครับ อารุเอจะมี skill ลดต้านทานเวท ส่วนยุนยุนจะมี skill เพิ่มเวทนะครับหลักๆแล้วก็เมโกมิเอามาลบ buff พิษนะครับ กลับเพราะมันมี passive ที่ลบพิษได้นะครับ แล้วก็ แถวหลังก็จัดประมาณนี้เลย อ่ะ เรามาลองเล่นทีมนี้กันเลยดีกว่าครับ ไป let's go
このスバ。早く倒してもらいなさいよ。もう大丈夫よ。
ก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ damage ก็จะประมาณนี้เลย มันเร็วมาก ก็เหมือนทีม speedrun เนาะ
この
มันเป็นทีม speedrun ที่ผมจัดขึ้นมา ตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ ส่วนสามหมื่นนี่ผมหาทีมลงแล้วกันนะ ไม่อยากลงเพราะมัน เพราะตัวนี้มันแรงมากเลย นะครับ ก็ทีมนี้ก็ โอเค ในการเล่นนะครับ ก็ เป็นเป็นทีมที่ตีเร็วนะที่ผมจัดมาสองอันนะ ก็ถ้าแสงตัวอื่นสามารถเล่นได้ไหมก็สามารถเล่นได้นะครับ เช่น ตัวที่เป็นธาตุแสงตามนี้เลยนี่มีธาตุแสงเยอะแยะให้เราเล่นนะครับ ก็จัดประมาณนี้เลย ก็โอเคครับกับคลิปวันนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับกับคลิป หน้านะครับ ก็คลิปสั้นคลิปไกด์อีเวนต์ หนอนม่วงนะครับหนอนธาตุมืดนั่นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับกับคลิปไกด์หน้านะครับ กับคลิปกาชาหน้านะครับ ไว้เจอกันนะทุกคน บายครับผม